ครับก็ขอกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม วัตถุมงคลของวัดบางนาในนะครับ เป็นพระอารามหลวงนะครับ อยู่ที่แยกบางนานะครับ ตรงข้ามกับไบเทคบางนานะครับ พาเพื่อนๆมาชมนะครับ นี่อยู่ปากทางวัดนะครับ ด้านหน้าก็มองเห็นยอดพระเจดีย์นะครับ นี่ตามพาเพื่อนๆไปชม วัตถุมงคลนะครับ ของวัดบางนาในนะครับเป็นพระอารามหลวงนะครับ ตามไปด้วยกันนะครับ วัดบางนาในนะครับเป็นพระอารามหลวง อยู่เขตบางนานะครับ ถนนสุขุมวิทนะครับ นี่มาดูหลวงพ่อปลดหนี้นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับ เหรียญหลวงพ่อปลดหนี้รุ่นแรกนะครับ
แล้วนี่ประกาศเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว ส่วนนั้นก็นั่งกินแป๊บเดียวเรียบร้อย ผมชอบ แม่ยายฉันน่ะนั่งใส่ผ้าไหมนั่งเฝ้าบ่อเฝ้าหม้อเลย คนสุรินทร์ก็รู้อยู่แต่ผ้าไหม นั่งเฝ้าเลยอะ เอานึ่งก็มี นึ่งเอาดีกว่ามันไม่แห้งเลยอันนี้มันแห้งไป
นี่ก็เดินพากันมาอยู่ภายในวัดกราบ เข้ามาก็จะเป็นศาลาสมเด็จ นเรศวรมหาราชนะครับเพื่อนๆนะ พาเพื่อนๆไหว้ องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ นะ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในโอกาส สี่ร้อย ปีแห่งการสวรรคตนะครับ ก็ พาเข้ามานะครับ เชิญร่วมสมทบทุนนะครับกองทุนพระปริยัติธรรมนะครับ วัดบางนาในนะครับเขตบางนาพระนครกรุงเทพมหานครนะครับ หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ ร่วมบุญ สามพัน บาทนะครับ อันนี้ก็ร่วมบุญการศึกษา สองร้อย บาทนะครับ เข้ามาสู่ภายใน จะพาเพื่อนๆ ไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ อันนี้จะเป็น เข้ามาภายในเจดีย์นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ไหว้พระพาเพื่อนๆไหว้พระนะครับ เจ้าสัวนะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานบวกวัดสุทัศน์ปีสามห้าสามหกนะครับ มาไหว้ เหรียญเจ้าสัวนะครับหลวงพ่อเงินนะครับเพื่อนๆนะครับ สวยงามมากนะครับ พาเพื่อนๆเข้าไปไหว้ องค์พระ ในเจดีย์ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย เข้ามาในภายในเจดีย์นะครับ สวยนะครับเพื่อนๆดูนะครับ พาเพื่อนๆมาไหว้พระหลวงพ่อพระพุทธสยามภูมินาถนะครับหลวงพ่อสมปรารถนานะครับเพื่อนวันนี้ หาก เอฟ ซี ท่านใดหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับสี่แยกบางนานะครับ เขตบางนากรุงเทพนะครับเป็นพระอารามหลวงนะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ นะครับ ภายในใต้ เจดีย์อันสง่างามแบบนี้ นะครับ อันนี้จะเป็นรูปของ พระราชปริยัติชวนนะครับชวนปัญโยนะครับ วัดบางนาในนะครับ เป็นพระอารามหลวงนะครับ พาเพื่อนๆไปดูวัตถุมงคลนะครับ เหรียญปลดหนี้นะครับรุ่นแรกของวัดบางนานะครับ ครับ ไหว้หลวงพ่อปลดหนี้นะครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาไหว้หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ จะได้หมดหนี้หมดสินกันนะครับ ที่สี่แยกบางนานะครับวัดบางนาในนะครับ เขตบางนากรุงเทพมหานครนะครับ คาถาหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม ก็ สวดไปเก้าจบนะครับ ก็บอกชื่อนามสกุลนะครับขอให้ประสบแต่ความโชคดีปราศจากความทุกข์นะครับ จากอธิษฐานเสร็จสัจจะสัจจังอธิฐามินะครับ พาเพื่อนๆไปดูวัตถุมงคลนะครับตามผมมาครับนะครับ รุ่นปลดหนี้นะครับโชคดีตลอดกาลนะครับเป็นที่ระลึกนะครับ ลงยาแดงนะครับหลวงพ่อปลดหนี้ เนื้อเงินลงยาแดงนะครับเพื่อนๆข้างหลังก็จะเป็นรูปเจดีย์นะครับ รูปเจดีย์ หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับหนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ตั้งบูชานะครับ ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดนะครับสนใจก็ มีเป็นพยัญชนะด้วยนะครับน่าจะองค์ละร้อยนะครับ ไข่กรอบทองแล้วนะครับท้าวเวสสุวรรณโน ดูเหรียญนะครับหลวงพ่อปลดหนี้นะครับเพื่อนๆหลวงพ่อปลดหนี้ลงยาแดงครับ ร้อยห้าสิบเก้านะครับหนึ่ง ร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับเพื่อนๆนะครับ สวยงามนะครับ เหรียญหลวงพ่อปลดหนี้นะครับวัดบางนาในนะครับเขตบางนากรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ดูกันเลยนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับของทางวัดนะครับสร้างขึ้นนะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆดูนะ เหรียญละร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับเพื่อนๆเนื้อ เป็นทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองนะครับ ปีหกสิบห้านะครับ หกสิบห้า สวยครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ องค์บูชานะครับ เหรียญหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ หลวงพ่อปลดหนี้ นะครับ เนื้อเงินลงยาแดงนะครับ ดูอีกครั้งครับเนื้อเงินลงยาแดงนะครับเพื่อนๆสวยงามมากนะครับ หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆนะ
อันสามมันสวยใช่ไหมล่ะอันนู้นสามไม่ต้องรู้แล้วแต่ละอันรถยนต์รถเย็น เนี่ยอันนี้สอนได้เลยเนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ยเอาไว้ตรงนี้เพราะว่าพ่อ ทางโน้นอยู่คนจะเหยียบเข้าไปโค้งไปข้างล่างไปเลยทางนั้น จะได้ไม่ต้องเดินเข้าไปเป็นว่า
นี่คือองค์ จริงของท่านนะครับหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ เพื่อนๆและ เอฟ ซี ได้ดูได้ไหว้นะครับไหว้ขอพรนะนะ หาก เอฟ ซี ท่านใดหรือว่าเพื่อนท่านใดก็จะมาเที่ยวชมหรือว่าไหว้ขอพรหลวงพ่อปลดหนี้ที่วัดบางนานะครับก็มาได้นะครับ อยู่ตรงข้ามกับไบเทคบางนานะครับ มีรถเมล์มาก็หลายสายนะครับ หนึ่งศูนย์สองก็มาได้นะครับหรือว่าจะเป็นสี่ห้านะครับผ่านหมดนะครับปากน้ำนะครับ นะ นะ เจดีย์สวยงามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ